ตอนนี้ เอาก็อยู่ หน้าอำเภอศรีวิไล ไอ้รถน้ำอ้อยเขาก็มาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้หนาวไอ้ เจ้าแข่งกีฬา อันนี้เป็นวอลเลย์มั้ง แข่งกีฬาอำเภอศรีวิไล โอ้เป็นจังหวัดเลยว่ะโอ้ไม่อยากเล่าไปนะ โอ้ไม่อยากเล่าไปชนะแล้ววะเนี่ย นั่น นั่น โอ้ ชนะแล้ว โอ้เข้าเถอะวะ มีแพ้มีชนะไอ้ว่าการกีฬา บรรยากาศไอ้ รอบๆ